โอ้ยเด็ดดิโอ้โหเท่ที่มึงหิวแล้ว
อันนี้แมลง
อันเนี้ย
มาแรง
เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ควรได้อันดับหนึ่งของโลก
สวัสดีครับผมกอฟฟี่เพลินพุงครับวันนี้เรามีนี่บะหมี่เผ็ดเกาหลีมาอีกแล้ว samyang buldak kitchen กิมจิเป็นบะหมี่เผ็ดรสไก่กิมจิเป็นรสใหม่ซึ่งผมบอกเลยว่าผมเองก็ไม่พลาดแน่นอนครับผมโหจริงๆเรารีวิวทุกรสเลยนะเนี่ยเจ้าซัมยังเนี่ย วันนี้ผมไม่ได้กินอย่างเดียวผมให้เพื่อนๆใน IG เนี่ยช่วยกันเลือกวัตถุดิบที่จะเอามากินกับตัวบะหมี่นี้ด้วยซึ่งมันก็จะมีทั้งวัตถุดิบที่ไม่ควรเอามากินอย่างเช่นปลาร้าอย่างเงี้ยกะปิอย่างเงี้ยเป็นไงคือทุกคนน่ะที่เลือกอ่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันผมมีคำใบ้แล้วให้เขาเลือกโหมดแรกครับผมเป็นโหมดของซอสก็จะมีโคชูจังกับกะปิเขาเลือกมาแล้วคือโคชูจังครับผม ถือว่า มาทาง B มาทาง B อ่ะอันต่อไปเนี่ยเป็นโหมดเนื้อสัตว์ซึ่งเนื้อสัตว์เนี่ยมีอยู่2อย่างให้เลือกระหว่างไก่ทอดซอสเผ็ดกับแมลงผลปรากฏว่า ไป แมลงทอดครับผมเรียบร้อยแมลงทอดเอามากินกับบะหมี่เผ็ดอันต่อไปเนี่ยเป็นในโซนของไส้กรอกจะมีไส้อั่วและก็ไส้กรอกชีสซึ่งทุกคนก็เลือก B มาเหมือนเดิมเป็นไส้กรอกชีสครับผมเฮ้ยผมงงมากเลยทำไมทุกคนจิ้มแต่ B คือเหมือนกับว่าพอเราทำรูปใช่ไหมแล้วกด B B รัวๆอย่างเงี้ยเหรอมันก็เลยแบบไปทาง B ยาวๆเลยอ่ะสรุปได้ไส้กรอกชีสมาถือว่ารอดตัวไปให้มันน่ากินหน่อย ดิ่งโอ้ดิ่ง B อย่างเดียวเลยอันนี้ก็ดิ่ง B จริงโหมดต่อมาผมเป็นโหมดปลาซึ่งอันนี้ผมลุ้นมากมีปลาร้ากับปลาแซลมอนผลสรุปออกมาว่าปลาแซลมอนครับผมโอ้โหดิ่ง B เหมือนเดิมไม่เข้าใจทำไมดิ่ง B อันต่อมาเป็นโหมดผักรูปแรกก็จะเป็นกะหล่ำปีกับผักบุ้งผักบุ้งที่เต่าชอบผลสรุปออกมา B ล้วนๆเลยเป็นผักบุ้งใครเข้าผักบุ้งมากินกับบะหมี่วะก็มีแหละแต่กะหล่ำมันน่าจะดีกว่าไหมเดี๋ยวผมขอไปเตรียมวัตถุดิบก่อนมันเยอะแยะมากมายเลยครับผม อย่างแรกเราก็จะมีซอสโคชูจังอันนี้ก็ถือว่ากำลังดีกินเข้ากันแน่นอนมันคือซอสเกาหลีเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็จะเป็นแมลงครับผมแมลงทอดจากไก่ทอดเป็นแมลงทอดครับผมจากไส้อั่วก็จะเป็นไส้กรอกชีสก็พอได้อยู่ก็จะมีปลาร้าก็จะเป็นปลาแซลมอนถือว่ายิ้มหวานไปแล้วก็มีผักบุ้งผักบุ้งก็ถือว่ากินได้ก็ไม่ได้แย่มากนี่ผมมีกิมจิเอามากินด้วยเพราะว่านี้มันคือบะหมี่เผ็ดรสไก่กิมจิก็เลยจะลองเอากิมจิมากินดูเรามาเริ่มดีกว่าก่อนอื่นเลยจัดการต้มครับผมใครที่เลือกเนี่ยมากินด้วยนะได้เล่นกันปะเนี่ยได้กดกันบ้างวะเนี่ย กดแซลมอนเฮ้ยรู้ได้ไงต้มกี่ห่ออยากกินเยอะไหม10ไปต้มเยอะขนาดนี้แจกไหมเดี๋ยวท้ายคลิปเราแจกบะหมี่ไหม
แจกตากล้องดีกว่า
ไอ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแจกเอาไม่ต้องแจกเยอะแจกทัก30คน นะ
เยอะเยอะ
อันนี้บอกไว้แค่นี้ก่อนมาอูน้ำเราเดือดแล้ว เฮ้ยมีใครเคยกินบะหมี่เผ็ดแบบไม่ต้มไหมแบบกินดิบไหมไม่น่าได้เนาะ <laughs> ไม่น่าได้นะอุ้ยน้ำเดือดว่ะน้ำเดือดว่ะในจังหวะนี้เราจะใส่ผักกิมจิลงไปด้วยครับผมต้องใส่ไปตอนน้ำเดือดๆนี่แหละ อ่ะโอเคครับผมแค่ใส่ตัวผักกิมจิไปก็กลิ่นหอมๆแล้วว่ะโว้เริ่มหิวเริ่มหิวได้หรือยังได้หรือยังโว้ โอเค ผมขอเช็คเส้นก่อน เราต้มเส้นเสร็จแล้วจังหวะนี้ใส่ซอสเผ็ดครับผมเยี่ย โอเคเป็นไงน่ากินไหมน่ากินอยู่นะนี่เราทำเผื่อชาวบ้านชาวช่องกันนะบางคนอาจจะเห็นเฮ้ยทำเยอะไปหรือเปล่าผมอยากจะให้แพนไปดูข้างหลังนี่ทีมงานนั่งเล่นเกมอยู่ดู
ถ้าทนกลิ่นไม่ไหวอะกลิ่นหอมของอะไรอะ
เอาล่ะ ของซัมยังรสใหม่
ที่มันเป็นบะหมี่เผ็ดปะ
บะหมี่เผ็ดเกาหลีอันนี้รสใหม่อันนี้รสไก่เผ็ดกิมจิ
แล้วเส้นของเจ้านี้ดีมากๆด้วยนะครับผมเหนียวนุ่มเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ควรได้อันดับหนึ่งของโลก
ว้า <laughs> เรานี่นะ ก่อนที่เราจะไปใส่วัตถุดิบอื่นๆผมขอชิมก่อนคือผมอยากรู้รสชาติที่แท้จริง
เดียวนะ
ขอชิมแบบรสชาติก่อนเดี๋ยวถ้าเราใส่แมลงทอดใส่อะไรเพิ่มเข้าไปเดี๋ยวรสชาติมันจะผิดเพี้ยนนี่โอ้โหยังควันอยู่ เห็นว่า นี่เราอยากกินจะดี คือถ้าใครเป็นสายเกาหลีสายกิมจิเนี่ยพูดเลยว่าอันเนี้ยหอมกิมจิจัดๆเลยคือใครชอบกินกิมจิอยู่แล้วใครชอบกินต๊อกบกกิกิมจิอะไรอย่างเงี้ยรสชาติแบบ เหมือนตอนนี้อยู่เกาหลีอ่ะเอางี้ดีกว่าเราลองกินกิมจิรวมบวกเข้าไปด้วยเลยไหมเฮ้ยเวลาเขากินกิมจิเขาทำไงเขาห่อป่ะเขาเหมือนกับเขาชอบห่อหมูห่ออะไรอย่างงี้ป่ะเราลองห่อบะหมี่ดูไหมเวลาเราดูหนังเกาหลีอ่ะเขาจะชอบเอาหมูเอาอะไรมาห่อป่ะ ฟึบทำไมเขาต้องห่อใครรู้เหตุผลไหมว่าเวลาเขากินกิมจิหรือกินอาหารเกาหลีทำไมเขาต้องห่อ
เอ้าใครเดินวะ
เฮ้ยไม่มีนี่เอาเหรออาหารไม่ก็ไม่เจอด่ะ นี่กิมจิแท้ๆ ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
เฮ้ยอร่อยอ่ะใจเย็นนะขอกินก่อน
ชิมอันเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยโคตรดีเลย มันไม่ได้เผ็ดมากเลยนะมันมีความหอมไก่แล้วก็กิมจิแบบเข้ากันอยู่มาถึงขั้นตอนที่เราต้องจัดวัตถุดิบใส่จานเราแล้วอันดับแรกเลยหั่นก่อนไส้กรอกชีสฟึบไป เราเรียงไงให้สวยตัวไส้กรอกเราแล้วก็แซลมอนไหมแซลมอน
วางเลย
นี่เฮ้ย กูไม่กินแซลมอนดิบว่ะ
ผมเองผมเอง
ทำไงดีอ่ะไม่กินแซลมอนดิบ ต่อไปมะแรงบึ้มบั้มเลยเหรอบึ้มอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเก็บตัวบอสไว้ก่อนไหมนี่ตัวบอสตัวบัลเลอร์บัตเทอร์เลยทีเดียวใส่นี่ไหม
ไปเลยโรยเลยโรยเลย ไอเนี่ยดูไม่เข้ากับผมที่สุด
มะแรงทอดเดี๋ยวใส่หมดเดี๋ยวมันไม่สวยป่ะตัวบอสโอ้โห บึมบั่มเลยมันคือแมงอะไรแมงอีนูนป่ะตะกะตงตะกะแตนก็มากับเขานะลูกนะอ่ะผักสักกันนิดสักกันหน่อยเดี๋ยวเรากิมจิเพิ่มเข้าไปเพราะว่าเขาเป็นรสไก่กิมจิเราก็ต้องมีกิมจิ
ขอสีเขียวหน่อยฮะ
ขอสีเขียวนะได้เลย
วางข้างข้าง
เขียวแดง
นี่วิสวยงามอยู่นะผักบุ้งเราไม่ลวกเราไม่ทำอะไรมันก่อนเลยเหรอเราจะใส่ดิบๆงี้เลยเหรอกรอบๆเงี้ยเหรอ
หั่นนะหั่น
หั่นซะหน่อยนะ
ซอย
แค่นี้แหละ
ใส่เป็นก้อนนี้เลยเหรอ
<laughs> ใครจะกินแค่เดี๋ยวค่อยหยิบกินเอาซอสโคชูจังถ้าเป็นกะปินี่งานเข้าเหมือนกันนะเราได้โคชูจังเราก็โอเคได้อยู่ถือว่าไม่น่าเกลียด ใส่แบบ นี่
น่ารัก
เป็นไงเดี๋ยวเราคลุกต่อ
เป็นยำเหรอ
เรียบร้อยมันจะดูน่ากินหรือไม่น่ากินวะนี่คือเมนูที่เพื่อนๆใน IG เกือบ 5,000 กว่าคนมานั่งกดให้เราเลยได้เมนูนี้ขึ้นมาผมขอตั้งชื่อว่าบะหมี่เผ็ดเกาหลีทำตามคนดูครับผม ในเมื่อผมไม่กินแซลมอนดิบผมขออนุญาต burn ไฟนะครับผมนี่ โอเค พอเรียบร้อยครับผมเมนูที่ทุกคนช่วยกัน เราขอกินแยกก่อนไหมเอาแบบทุกคำต้องมีทุกส่วนไหมเซตไว้อย่างงี้ บะหมี่เสร็จกิมจิตามลงไป แบบนี้เป็น ไส้กรอกแมลงเอาเป็นหนอนไหม ลงไป มีสดิ้งผักบุ้งใส่ลงไปแซลมอนใส่ลงไป กินยังไงวะเนี่ยช้อนเนี้ยสุดท้ายซอสโคชูจังไปบึ๊บเข้าไปโอ้โหไงกินเป็นเมี่ยงคำแหละตอนนี้ของทั้งหมด 5-6 อย่างอยู่ในนี้เราจะกินคำเดียวเลยลองมาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มันปนกันมั่วซั่วหมดเลยพอกินเข้าไปแซลมอนมันละลายกลิ่นแซลมอนแรงมากเลยสักพักหนึ่งแมลงมาจากไหนไม่รู้เต็มปากเลยทั้งที่ใส่2ตัวนะ ก็ไม่ได้แย่นะผมว่าเรากินแยกก็น่าจะอร่อยกว่านะในเมื่อเราทำแล้วเราต้องคลุกทุกอย่างให้เข้ากันมาหลากแมลงนี่ลงไปนี่แหละโอ้โห งานดูน่ากินขึ้นมาทันทีหลังจากเราคลุกเสร็จแล้วเนี่ยผมจะให้ทีมงานกินครับผมมาเลยตากล้องก่อนเลย
อ่านี่
เฮ้ยโหเรากินกันแต่แซลมอนน่ะ โอ้โหเนี่ยกินบะหมี่ด้วยกินหนอนด้วย
ไม่เอา
เอาดิไปแล้วเทแบบบับไปแล้วดอกหนึ่งครับผมอร่อยไหม
คำเล็กมันไม่สะใจ
จัดไปคำใหญ่ๆไปเลย
อร่อยว่ะ
เฮ้ย
ต้องกินต่อ
อันนี้ชื่อว่าบะหมี่อะไรนะซัมยัง
สำยัง
ซัมยังครับผมฟังไว้นะผมซัมยังซัมยังซัมยัง เฮ้ยโหโหกินกันยับเลยว่ะเฮ้ยโหเท่เท่เหมือนหิวแล้ว
ผักบุ้งผมไม่ได้ต้มเลย
ไม่ต้มเราเน้นกินดิบเต่าไงเต่าเคยเห็นเต่าไหม ยังไงกินดิบดิโอ้โหเท่ โอ้โห เท่มึงหิวแล้วอ๋อนี่เราเหมือนกันเฮ้ยแซลมอนหายไปไหนหมดแล้ววะ
นี่อยู่นี่
นี่โอ้โห
ผมยังไม่ได้เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลย
แต่อันนี้ไม่ได้เผ็ดมากใช่ไหม
ไม่เผ็ดคือกำลังดีคนไม่กินเผ็ดก็กินได้บับเข้าไปโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนี่มาจากไหนเนี่ยไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยอยู่มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้ย
ทำเป็นบัญชีพี่
กำลังไว้เกิน
เอาบอส
ไม่เอาไม่กินนี้
เอา
อันนี้แมลง
อันเนี้ย
แมลง
ไอเราสองคนนี้อยู่กันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะปากแดงใช่นะเราน่ะ
จริงเหรอไม่ได้กินเลยนะ
เอาไม่กินเลยฮะแสดงว่าอร่อยจริง
ตักไม่ได้พี่วางเลย
เอางี้ไหมเนี่ยคือเราพูดกันมาว่าเฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยว่ะเอาเบื่อทางบ้านเขา
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อทำยังไง
ต้องลอง
ผมจะแจกบะหมี่เผ็ดซัมยังบุนดักกิมจิให้กับเพื่อนๆทั้ง30คนไปเลย
หืม
คนละ5ห่อ
เฮ้ย
กินกันให้ตายคำนวณไว้แล้วตักแตกตักแตก150ห่อกับคนที่คอมเมนต์ไว้ว่าในคลิปนี้เราพูดคำว่าซัมยังทั้งหมดกี่รอบ
ร้อยโอ้
ให้ตังคอมเมนต์กันเร็วเลย
รวมรอบตะกี้ด้วย
นี่เหรอ
ให้นับกันแล้วคอมเมนต์ใครคอมเมนต์ได้เร็วที่สุดผมแจกไปเลยครับ30รางวัลรางวัลละ5ห่อเป็นไง
เป็นมูลค่า
ผมนับไปอยู่เมื่อกี้ผมนับไปอยู่เดี๋ยวผมไม่บอก
ใน
ตอนนี้เขาขายซื้อได้ที่ไหนถ้าหาซื้อ
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ผมกินได้เรื่อยๆนะแม่ผมอ่ะ
เฮ้ย มันคือมันไม่ได้เผ็ดมากนะ
มันเป็นรสเผ็ดแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดจนขนาดแบบ
กินไม่ได้
ที่เขามารีวิวว่าโอ้โหเผ็ดปวดแสบปวดอันนี้คือเผ็ดคือความเผ็ด
กำลังดีมันเป็นรสชาติเผ็ดแบบเขาเรียกว่าเผ็ดแบบเกาหลีแท้ๆ
เผ็ดแบบกินได้เรื่อยๆ
เนี่ยเรื่อยไม่เรื่อยก็ตอนนี้จะหมดถ้วยแล้วอ่ะคือกินตะกี้เราทำคูณอ่ะรสชาติไก่กิมจิเนี่ยมันเข้ากันมันเลยทำให้กินได้เรื่อยๆขนาดนี้ก็คือหมดแล้วเครื่องเคียงมาลงแมลงก็คือซัดกันยับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพลินพุงครับแล้วก็ช่องอยู่ไม่นิ่งที่มาช่วยเราถ่ายด้วย เป็นว่าอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาเราอัพคลิปสำหรับวันนี้ผมขอตัวให้ทีมงานเรากินโหดูมึงหิวกันมากเลยสองคนเนี้ยดูแบบโหดูดิดูปากเท่ดิ
ไม่กินข้าว
โอเค ไปละ